ไม่ว่าในคุณอยากจะได้ความเชื่อแบบไหนนะมีหลักฐานสนับสนุนทุกอย่าง ข้อนี้แม่งเป็นหลักสัจธรรมของโลกนี้นะผมบอกดีๆแล้วมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ด้วยถ้าคุณศึกษาควอนตัมฟิสิกส์นะจำคำนี้ไว้ผมจะสอนเรื่องนี้บ่อยๆควอนตัมฟิสิกส์มันเป็นวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ซึ่งพิสูจน์เลยว่ากฎแรงดึงดูดนี่แม่งใช่เลยจริงๆเลยเพราะในทุกอย่างที่คุณต้องการเลือก ไม่มีหลักฐานสนับสนุนหมดเลย คุณตั้งธงว่าคุณจะเชื่อแบบไหนมีหลักฐานสนับสนุนทั้งนั้นไม่ใช่งั้นตั้งธงไว้ดีกว่าว่ากูกูจะรวยกูจะกูจะมีความสุขกูจะเป็นแสงสว่างให้ผู้คนกูจะสำเร็จทุกด้านของชีวิตทั้งด้านสุขภาพทั้งครอบครัวฉันจะเป็นต้นแบบของผู้คนตั้งธงไปเลยเรื่องนี้ผมสอนให้คุณแล้วคุณและทำเป็นตัวอย่างด้วยนะครับแล้วมาช่วยกันสร้างเค้กก้อนใหญ่ๆให้กับประเทศไทยของเราดีไหมดีโอเคตบมือหน่อย
ดีค่ะ สุดยอดเลย
<laughs> นี่เป็นเหตุผลที่คุณรู้ไหมว่าเห็นป่าวว่า คนต่างๆนะที่ที่ผมเอาหลักคิดมานี่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Google ผู้ผู้ก่อตั้ง Google ชื่อว่าเอ่อ Larry Page นะครับ Larry Page เอ่อซึ่งก็ Larry Page นี่ก็เป็นเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมมหาลัยกับผมด้วย ตึกอยู่ข้างๆกับผมเลยคนที่ก่ออายุเท่าผมเลย เอ่อน่าจะตึกตึกไม่น่าจะเดินชนกันอะเดินชนกันตอนอยู่มหาลัยมิชิแกนนะครับ คนก่อตั้ง Google ชื่อ Larry Page แล้วเขาก็เอ่อผมก็เอาหลักคิดของเขามาอันหนึ่งคุณสังเกตนะทุกคนเนี่ย ที่ ที่ ให้หลักคิดมาไอ้เจ็ดสิบเจ็ดข้อที่ผมมามาเนี่ย มาสอนเนี่ยชื่อว่า Billion Dollar Secret หรือว่า ความลับความลับพันล้าน เขา ไม่ได้จนลงเลยนะช่วงโควิด Google รวยขึ้นถ้าคุณอ่านข่าวล่าๆนะ อ่านข่าวล่าๆไม่กี่วันเอออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วผมอ่านข่าวล่าๆแบรนด์ต่างๆที่ เจ้าของแบรนด์ต่างๆที่ผมรวบรวมมาเนี่ย ช่วงโควิดไม่มีจนลงเลย เจฟเบโซสก็รวยขึ้นทั้งๆที่เพิ่งหย่ากับเมียเพิ่งหย่ากับเมียแป๊บเดียว ตกตกอันดับไปไหมแป๊บเดียวกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เขาก็แบ่งสมบัติ
ใช่เพราะแบ่งสมบัติไงเสร็จแล้วเออใครอีก เอ่อใครที่รวยขึ้นก็มีแบรนด์ Apple แบรนด์ Apple แบรนด์เอ่อ
เทสลา
Tesla ใช่ทุกคนที่ผมสรุปมาแปลว่าอะไรคนมันรวยด้วยหลักคิดไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็ตามพูดอีกทีนะ คนมันรวยด้วยหลักคิดมันรวยด้วยนิสัย ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ถ้าหลักคิดมันใช่ถ้าถ้าถ้า principles เขาเรียกว่า principle หรือหลักการถ้าหลักการใช่ แปลว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ชนะได้หมด มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคล พูดอีกทีนะ มันมันไม่ได้อยู่สถานการณ์ มันขึ้นอยู่นิสัยตัวบุคคล นิสัยที่มีพื้นฐานในหลักการที่ใช่ในหลักการที่มันเป็นสัจธรรม มันไม่ใช่เป็นนิสัยที่ไม่ใช่เป็นความเห็นของบุคคล เนี่ยไอ้คนที่มันคนที่แบบว่าชอบคิดว่า คนที่ชอบคิดว่าเออคนเรามันมีขึ้นก็มีลงเอ่อมีจนก็มีรวยหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจนเดี๋ยวรวยก็เป็นเรื่องธรรมดา เขาแค่ไม่เข้าใจว่าโลกนี้มันมีหลักยึดเว้ย โลกนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่ากฎจักรวาลกฎธรรมชาติ และหนึ่งในกฎจักรวาลกฎธรรมชาติก็คือกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมนี่ไม่เคยดูหน้าใคร เขาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับพระเจ้าไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้น เกี่ยวกับคุณอะเกี่ยวกับคนที่เข้าใจกฎเนี้ย เราใช้มันอะ เขาได้ทั้งนั้นอะ มันไม่เคยเขาไม่เขาไม่มีการแบบว่าเอออะไรอคติกับใคร ยุติธรรมเสมอ กฎจักรวาลไม่ว่าเป็นกฎแรงดูดกฎแห่งกรรม กฎอะไรอีก เยอะแยะเอ่อแต่ว่ากฎที่หลักๆเลยคือมีกฎแรงดูดกฎแห่งกรรม กฎเหล่านี้ยุติธรรมเสมอถ้าคุณเข้าใจกฎและกฎแห่งความรวยก็เหมือนกันถ้าคุณเข้าใจกฎแห่งความรวย ยังไงก็รวยเออนึกได้เลยมีมีเอ่อ ผมเคยทำรวบรวมกฎแห่งความรวยไว้ในเอ่อ Laws of Riches นะแล้วก็ Wallace Wallace Wattles คือคนที่เขียน คนที่ให้กฎเหล่านี้มาคนนี้ก็รวยด้วย แล้วมีหนึ่งเขาเขาจะให้กฎแห่งความรวยมาสิบสามข้อ แล้วเขาบอกว่าความรวยฟังดีๆนะข้อสาม ความรวย มันเป็นเหมือนคณิตศาสตร์ ความรวย เป็นเหมือนคณิตศาสตร์ ถ้าคุณแค่เข้าใจกฎคุณจะรวยได้เหมือน สองบวกสองเป็นสี่ เข้าใจป่ะ พูดอีกทีเผื่อพลาดกัน ความรวย ข้อสามอันนี้ให้เป็นข้อสามแล้วกัน เดี๋ยววันนี้สอนไปเรื่อยๆแต่จะมันจะได้มีหลักแลนด์มาร์คนิดหน่อย ข้อสามคือความรวยเป็นเหมือนคณิตศาสตร์ เหมือนกฎคณิตศาสตร์ ความรวยเป็นเหมือนกฎอ่านเลยดีกว่าเว้ย มันอยู่ในนี้ป่ะ อันนี้นะครับคือที่ผมสรุปมาสิบเจ็ดข้อไม่ใช่สิบสามข้อสิบเจ็ดข้อของความรวย โดย Wallace Wattles Wallace Wattles เอ่อเป็น เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ซึ่งดังมาก มันอยู่ในนี้พี่จำได้ เออแล้วนี้เขาเขียนบอกว่าเดี๋ยวนะ อันนี้ก็มีมีคู่มือด้วย ถ้าใครสนใจก็วันนี้เดี๋ยวจะเขียนมาบอกเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษ ฟังดีๆอันนี้นะต้องไปอ่าน ไม่มีไม่ว่าใครที่ไหนจะพูดยกย่องความจน ความจริงก็คือ คุณไม่สามารถ มีชีวิตที่สมบูรณ์หรือสำเร็จได้ ถ้าคุณไม่รวยไม่ว่าใครที่ไหนจะพูดยกย่องความจน ความจริงก็คือ คุณไม่สามารถมีชีวิตที่สมบูรณ์หรือสำเร็จได้ นอกจากคุณจะรวย จบไหม เมื่อคุณได้ยินคำนี้คุณมีข้อไม้ข้อเดียว คือตัดสินใจว่าฉันจะรวยแล้วรวยแค่ไหน รวยแบบเหลือเฟือ คิดแค่เนี้ย ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะกูจะรวยแค่ไหนยังไงเรียกว่ารวยวะ ยังไงเรียกว่ารวยตอนนั้นผมก็คิดโอเคตั้งเป้าเลยที่แม่งเว่อร์ร้อยล้านตอนนั้นคิดว่าร้อยล้านมัน เอื้อมถึงยากมาก พอถึงร้อยล้านนี่คือบอกได้เลยผมถึงร้อยล้านแบบไม่รู้ตัว เฮ้ยถึงร้อยล้านวะเนี่ยเหมือนกับอารมณ์แบบ เหมือนอารมณ์ที่ผมเคยเล่าตอนตอนต้นต้นไลฟ์ แต่ ผมให้ตั้งให้คุณตั้งเป้าไป ตั้งเป้าว่าคุณจะรวยเหลือเฟือ ในชีวิตนี้คือไม่ต้องคิดเรื่องเงินอีกแล้ว นะครับ เสร็จแล้วอยู่ใช้ชีวิตเดี๋ยวไปข้อต่อไปข้อต่อไปคือใช้ชีวิต แบบนั้นเลย ใช้ชีวิตแบบนั้นเลยหมายความว่าอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะเว้ยไม่ใช่นะเว้ย บางทีสิ่งที่เหนือเงินเนี่ย เงินซื้อไม่ได้อะ คนแม่งมาบอกเราอย่างจริงใจอะบอกว่า ขอบคุณที่ประเทศนี้มีคุณบัณฑิต โหแบบผมอ่านแล้วผมแคปเก็บไว้เลยอะ เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ คุณคิดดูคนบางคนอยู่ทั้งชีวิตอะ หากินตลอดทั้งชีวิต หากินอะเขาอาจจะหากินแบบซื้อที่ดินซื้ออะไรจนรวยซื้อหุ้นอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยมีใครมาบอกเขาบอกว่า โชคดีจังประเทศนี้มีคุณ ผมแบบ กูเกิดมาคุ้มละ คุ้ม นั่นแหละคือ อะไรจุดมุ่งหมายของชีวิตของฉัน fulfill เติมเต็ม เพราะว่าแต่ก่อนไปทำงานให้ฝรั่งตลอดใช่ไหมทำงานเป็น conductor ทำงานให้ฝรั่งตลอด คำนี้ไม่เคยได้ถูกพูด จนมาอยู่เมืองไทยแล้วทำประโยชน์ให้บางอย่าง คนมาพูดคำนี้กับผมบอกว่า ดีใจจังเลยที่ประเทศนี้มีคุณ โอ้โห แคปเก็บไว้เลยอ่ะ มันเป็นของขวัญชิ้นเยี่ยม แพงยิ่งกว่าเงินแค่ไหนเงิน มันเป็นความอิ่มใจแล้วผมก็นั่งเสพดีใจจังเสพทั้งวัน อันนี้มันมันมันเป็นอะไรที่เป็นความสุขมากกว่าเงินนะครับเงินก็ซื้อไม่ได้มีคนมาบอกพี่อะบอกว่าเขาเคยจิตตกจะคิดฆ่าตัวฆ่าตัวตาย เคยจิตตกจะคิดฆ่าตัวตาย ฟังพี่บ่อยๆ เปลี่ยนชีวิตเลย ชีวิตดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น แค่นี้ก็มากกว่าได้เงินแล้วผมบอกเลย คุณมีความสุขขึ้นเพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วในที่สุดเลยนะ เอ่อ ถ้าพูดถึงระดับทุกมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการอันดับสูงสุดเลยคือความสุข เพียงแต่เขาแค่ปฏิเสธเท่านั้นเองว่ามันจริงๆเขาคิดว่ามันเป็นเงินแต่จริงๆเขาอยากได้เงินเพื่ออยากได้ความสุข เก็ตป่ะทุกอย่างเขาคิดว่าเอออยากได้เงินก่อนอยากได้เงินก่อนจริงๆอ่ะเขาอยากได้ความสุข เพราะว่า เขาอยากได้เงินเพื่อจะได้ความสุขเขาอยากได้มีสุขภาพดีเพื่อได้ความสุขเขาอยากได้มีแฟนคนใหม่เพราะได้มีความสุขเขาอยากได้มี สามีที่ใช่เพราะว่าอยากได้ความสุขทุกคนมันอยากได้ความสุขหมด ฉะนั้นทำไมไม่มีความสุขไปเลยเดี๋ยวผมจะสอนเรื่องนี้นะเรื่องนี้โคตรแพง ถ้าไม่มีข้อนี้ไม่มีทางรวย ถ้าไม่มีข้อนี้ไม่มีทางรวย อยากรู้ไหมมันคืออะไร อยากรู้ไหมมันคืออะไรผมแล้วผมจะสอนวิธีด้วยจะสอนวิธีแบบว่าทำยังไง ที่จะทำให้คุณมีข้อนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เล่มหนึ่งอันหนึ่งจากเล่มนี้นะครับแล้วก็อันหนึ่งจากเล่มนี้นะ จริงโอเคโอเคเล่มนี้แหละ มันเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดข้อของกฎแห่งความรวยกฎแห่งความรวยที่ที่ Wallace Wattles นะครับคนคนที่ร่วมเขียนกับผมในเล่มนี้นี่เรียกว่าร่วมเขียนแล้วกัน ในหนังในในหนังสือเซตหนังสือเสียงชุดนี้ชื่อว่า Laws of Riches Wallace Wattles เขียนหนังสือเล่มนี้ประมาณร้อยปีที่แล้ว แล้วเขาบอกว่ากฎแห่งความรวยนี้แม่งเป็นเหมือนกฎคณิตศาสตร์ กฎคณิตศาสตร์ซึ่ง คุณถ้าคุณเข้าใจกฎนี้แล้วคุณใช้กฎนี้คุณไม่มีทางไม่รวยคุณยังไงก็ต้องรวยตอนนั้นที่ฟังผมฟังเขาแรกๆผมก็ยังไม่ได้รวยขนาดนี้นะก็คือก็แค่หลัก อาจจะเป็นหลักล้านหรือเพิ่งปิ่มปิ่มสิบล้านเพิ่งปิ่มปิ่มสิบเพิ่งผ่านหลักสิบล้านขึ้นไปยังไม่ถึงสามสิบล้าน แล้ว ผมก็ไม่นึกว่าตัวเองแม่งจะมาถึงขนาดนี้ได้ เอ่อ เรียกว่า ก็มูลค่าตัวผมก็เกือบพันล้าน นะครับ แต่ว่า ถ้าไม่มีกฎข้อนี้ถ้าเกิดไม่เข้าใจอันนี้ผมไม่ไม่ไม่มาถึงวันนี้ อยากรู้ไหมมันคืออะไร โอเคความรวยมันคือคณิตศาสตร์จำไว้ความรวยมันคือกฎเหมือนกฎในคณิตศาสตร์มันไม่ใช่ฟลุกมันไม่ใช่มันไม่ใช่ฟลุกมันไม่ใช่คุณห้ามไปบอกว่าคนรวยคนนั้นแม่งฟลุกโอเคป่ะนอกจากเขาได้มรดกมาแต่ถึงแม้มรดกมามันก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะเก็บมันไว้ได้หรือว่าเขาจะมีความสุขนะคนที่ได้มรดกบางทีก็มีถ้าทำงานไม่เป็นถ้าเขาไม่รู้จักทำงานให้ตัวเองมีค่าเขาก็ไม่มีความสุขเหมือนกันบางคนแบบอยู่ในกรงสีอย่างเงี้ยจะใช้เงินทีไม่ต้องไปขออนุญาตกงสีโอ้ย ไม่มีอิสระนะหรือบางคนเนี่ยมีมรดกก็ก็ไม่รู้ก็รู้สึกว่าถูกเปรียบเทียบกับพ่อแม่ตลอดเวลารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้สร้างเองคุณจะเป็นคุณเราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังคนอื่นอ่ะเพราะฉะนั้นสร้างตัวสร้างตัวเองอ่ะดีที่สุดมีอิสระในการใช้เงินของตัวเองอ่ะดีที่สุดนะครับกฎข้อที่แปดของความร่ำรวย ของ Laws of Riches แล้วผมจะสอนแบบลึกซึ้งเลยเพราะว่าคุณคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ กฎแห่งการสำนึกรู้คุณ กฎแห่งการสำนึกรู้คุณคืออะไร ฟังดีๆเวลาคุณตั้งเป้า ว่าคุณอยากจะได้อะไรไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ คุณ จะต้องไม่สังเกตเห็น ว่าคุณขาด คุณจะต้องไม่รู้ว่าคุณขาดคุณจะต้องไม่รู้สึกว่าคุณขาด ข้อนี้มันยากสำหรับคนที่จะเข้าใจมากเลย แล้วมันถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังรู้สึกขาดว่ากูยังไม่ถึง คุณจะไม่ได้มัน หรือจะยากมากที่จะได้ ผมพูดอีกทีนะข้อนี้เป็นกฎจิตวิญญาณที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมต้องให้คุณถูก distract ถูกถูกลืมไอ้ความขาดของคุณไปซะ ด้วยการ enjoy สิ่งที่คุณทำด้วยการสนุกกับสิ่งที่คุณทำเพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่สนุกแล้วคุณสังเกต กูยังไม่ถึงสักที มันไม่มาละ มันไม่มาละ ไม่มีใครสามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้ โดยการ รู้สึกขาด มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณรู้สึกขาดรู้สังเกตเห็นว่ากูยังไม่ถึงสักทีสังเกตเห็นว่า กูกำลังเอ่อกูยังไม่ถึงถ้าคุณพูดคำนี้นะ มันไม่ถึงตลอดไป ไม่มีใคร สามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้ โดยความรู้สึกขาดไม่มี มันฝ่าฝืนกฎ สัจธรรมมันฝ่าฝืนกฎธรรมชาติและมันไม่มีทางเป็นไปได้ อะไรที่ฝ่าฝืนกฎธรรมชาติมันเหมือนกับบอกว่ามึงลองกระโดดตึกนี้แล้วเดี๋ยวมึงลอยขึ้น มันไม่มีทาง it's impossible เพราะฉะนั้นคุณเข้าใจยังแล้วผมจะสอนวิธีการ เรื่องนี้เดี๋ยวจะสอนไปในสอนลึกๆเลยนะเรื่องมันมีหลักหัวใจอันหนึ่งเลยไม่ว่าคุณอยากได้อะไรไม่ว่าคุณอยากจะเสกอะไรกับชีวิตขึ้นมาเนรมิตอะไรกับชีวิตขึ้นมา คุณจะต้องรู้สึกได้มันก่อนฟังข้อนี้จำจำข้อนี้ดี รู้สึกได้มันเรียบร้อยแล้ว นี่คือ คุณเสกแบบ เทพ เมื่อไหร่ที่คุณรู้ป่าวว่าผมเนี่ย เมื่อไหร่เอ่อคือคือตอนนี้เนี่ยเนื่องจากศึกษาเรื่องจิตวิญญาณมานานแล้วแล้วก็แบบ confirm ด้วยวิทยาศาสตร์ที่ตัวเองแบบศึกษาด้วยไงทุกอย่างมันมันมันลิงก์กันหมดเลย เลยยิ่งเข้าใจใน power ของตัวเองแต่ไม่ใช่ผมตัวเองคนเดียวนะคือทุกคนมีเพียงแต่ว่าผมเข้าใจมันแล้วฝึกมัน สิ่งที่ฝึกคืออะไรรู้ป่ะ ผมรู้ว่าเวลาผมคิดอะไร ผมเสพความรู้สึกว่ากูได้มันเรียบร้อยแล้ว มันเหมือนมาเรียบร้อย ฉันหลั่นล้าต่อ ฉันหลั่นล้าเรียบร้อยแล้ว แล้วหลั่นล้าจริงๆนะไม่ใช่หลั่นล้าแบบ แกล้งหลั่นล้านะคือแบบรู้สึกเหมือนแบบชัวร์ฟินมากกูไม่ต้องคิดมากเลยกูเหมือนกูปลูกเมล็ดไปเรียบร้อยแล้วกูรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้แม่งก็โตขึ้นมา คุณเข้าใจอารมณ์แบบชาวนาชาวสวนป่ะ ชาวนาชาวสวนที่แบบว่าเข้าใจต้นไม้ของเขาจริงๆเข้าใจเข้าใจว่าเออต้นไม้อันนี้ต้องดูแลแบบนี้นะเขาปลูกปุ๊บเขารู้ละ ว่า เดี๋ยวแม่งก็โตมาให้กฎธรรมชาติแม่งดูแลกูไม่ต้องไปนั่งจ้องมันทุกวัน มันจะโตบอกว่าขุดขึ้นมาดูอีกขุดขึ้นมาดูปลูกเมล็ดไปแล้วขุดขึ้นมาดูโตยังอะ ตายพอดี <laughs> ต้นไม้ตายพอดีเข้าใจป่ะทุกอย่างแม่งเหมือนปลูกเมล็ดอ่ะผมเข้าใจผมเข้าใจผมจะสอนคอร์สเนี้ยในในหนังสือเอ่อในคอร์สชื่อว่าเอ่อมนุษย์เนรมิตนะครับในมนุษย์ The Manifester คอร์สนี้เปิดต้นเดือนหน้านะใครยังไม่ได้เรียนลงทะเบียนเรียบไปลงซัก ฟังดีๆผมจะสอนสามสิบเอ็ดเครื่องมือ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เหมือนกระเป๋าโดเรมอนอ่ะ แล้วก็มีเทคนิค หัวใจมันคือคุณต้องรู้สึกรู้สึกว่าได้มันเรียบร้อยแล้ว แล้วทำยังไง คุณให้คุณวันๆนะ คุณปลูกเมล็ด คุณเข้าใจว่าทุกความคิดของคุณนะไม่ว่าดีหรือเลวนะไม่ว่าความคิดลบหรือไม่ลบนะ มันคือการปลูกเมล็ด ปลูกเมล็ดพันธุ์ไม่ว่าสิ่งใดคุณไปดูสังเกตเห็นมันอะไรที่คุณสังเกตเห็นมันมันเริ่มเข้ามาปลูกเมล็ด เมล็ดพันธุ์ในหัวคุณละแล้วมันจะกลายเป็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะพูดทีนะเดี๋ยวก่อนทุกความคิดที่คุณสังเกตเห็น ขับไปเจออุบัติเหตุ บนท้องถนนสังเกตเห็นมัน สังเกตเห็นมันแล้วผ่านๆไปก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคุณสังเกตเห็นมัน มากังวลเริ่มมีอารมณ์กับมันคราวนี้เมล็ดพันธุ์อันนี้แม่งเริ่มโตแล้ว มันจะเริ่มไปปรากฏดึงดูดละไปไปดึงดูดไปไปดึงดูด เหมือนประเภทที่ว่าคุณนึกภาพนะ นึกภาพเมล็ดเมล็ดอะไรก็ตามที่ปลูกไปในน้ำกฎธรรมชาติมันคือเมล็ดนั้นอาจจะไปดึงดูดพลังงานทุกอย่างจนมันทำให้มันโตขึ้นได้เก็ตปะมันจะไปดึงดูดน้ำไปดึงดูดแร่แร่ธาตุไปดึงดูด ทุกอย่างที่ให้มันโตกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ๆทุกความคิดของคุณทำเป็นแบบนั้นหมดเลย มันจะเป็นแบบนั้นหมดคือไม่ว่าคุณสังเกตเห็นอะไรคุณมองเห็นอะไรแล้วสังเกตเห็นแล้วเริ่มไปเริ่มไปมีอารมณ์ร่วมกับมัน คราวนี้มันจะมันจะเริ่มดึงดูดอะ อย่างเช่นคนในคอนโดของผมมันมีคนหนึ่งอะ เอ่อแม่ผมเจอเขาในลิฟต์เขาบอกว่าเขาเป็นมะเร็งในปอด แล้วก็ถามถามไปเรื่อยๆเขาก็บอกว่า อ๋อคุณพ่อเป็นมะเร็งเป็นผู้เชี่ยวเป็นหมอโรคมะเร็งคุณแม่เป็นหมอโรคปอด คุณคิดดูตอนเขาเกิดมาทั้งบนผมเพราะไม่คุยกันทั้งวันอะมะเร็งกับปอดมะเร็งกับปอดมะเร็งกับปอดเขาเลยกลัวกันมะเร็งกับเลยเป็นมะเร็งในปอดคุณเก็ตปะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันฝังเข้ามาในหัวคุณแล้วเรื่องที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องแบบนี้เลยเว้ย คุณจะต้องเป็น เนี่ย ไหนโล่ไปไหนละโล่ขอโล่หน่อย คุณจะต้องยืนคุมประตูจิตของคุณ ง่ายแบบนี้เลย ประตูจิตของคุณนะ มันต้องเป็นแบบนี้เลย หนึ่งมือต้องแบบเรื่องลบแม่งห้ามกระทบเรื่องลบมากูไม่ให้เข้า มันต้องเป็นแบบนี้เลย เรื่องลบไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า ผมจะไม่มีทางคิดเลยเรื่องลบผมจะไม่ใครมาเล่าให้ฟังจะเฉยๆหมดเลยใครมาเล่าใครมาเล่าเรื่องลบให้ฟังถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ ก็ทำเป็นเฉยๆหรือเปลี่ยนเรื่องพูด เขาชอบมาเล่าข่าวโน่นข่าวนี้เขาไปดูข่าวเสพข่าวทั้งวันทั้งคืนนั่งดูผู้ใหญ่ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำก็นั่งดูข่าวไง แล้วข่าวเมืองไทยแม่งก็เยอะโดยเยอะช่อง นะ นี่เป็นเหตุผลที่ผมกับ คือนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเวลาตั้งใจว่าอยากจะเปลี่ยนประเทศเนี้ย ผมแค่ผมคิดแค่เนี้ย กูแค่สอนลูกศิษย์ แล้วเทรนให้เขาผลิตสื่อ แข่งกับพวกข่าวพวกนั้น กูแค่สอนลูกศิษย์ คุณ get ป่ะ คือมันไม่เคยมีใครทำมาก่อนหน้าผมคุณ get ป่ะวะเนี่ย ก่อนหน้าผมไม่ได้มีใครทำมาได้ให้ how to เรื่องพวกนี้น้อยมากนะ ให้ how to เรื่องของการทำยังไงที่จะคิดบวกทำไงที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เปลี่ยนชีวิตตัวเองให้รวยด้วย แล้วมีจิตใจจิตใจที่แบบว่า เป็นผู้เป็นผู้ให้อะ แล้วก็แต่มันไม่มีโอกาสในสมัยก่อนไงเพราะว่า เขาเป็นผู้ผลิตสื่อเองไม่ได้ ไม่ใช่ทุกคนไง แต่ตอนนี้ผมก็นั่งคิดเกมว่า ถ้าฉันจะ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 เอ่อ เปลี่ยนประเทศนี้ให้ดี เราจะต้องมีสื่อ สื่อที่ดีที่เป็นทางเลือก เพราะว่าถ้าเขาเสพข่าวอย่างเดียว เขาจะต้องจนแน่ ผมบอกได้เลยนะ ฟังดีๆ ถ้าคุณเสพถ้าเกิดถ้าคนคนส่วนใหญ่ที่เสพข่าวจะเป็นคนคนที่ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ เพราะต้นตอของคน ต้นตอของข่าวมันไม่ใช่เรื่องที่มันดีงาม มันไม่ใช่เรื่องดีงาม มันไม่ใช่กฎสัจธรรม มันไม่ใช่อะไร ถ้ามันไม่ใช่กฎอะไรที่มันเป็นเรื่องประเสริฐ หรือว่าเรื่องที่สรุปเทคนิคการรวยไม่ใช่ ของพวกนั้นขายไม่ได้ในในสื่อพวกนั้น เพราะฉะนั้นใครที่เสพข่าวเยอะๆเขาจะต้องแบบจนลงจนลง ผมบอกได้เลย genius เอ่อ genius ทุกคนนะส่วนเวลาผมอย่างฝรั่งเนี่ยเวลาเขาเอา genius มาวิเคราะห์นะ genius จะเข้าใจอัจฉริยะที่เมืองนอกเขาจะเข้าใจเลยว่าเขาไม่เสพข่าว เพราะข่าวยิ่งเสพยิ่งโง่ เข้าใจปะยิ่งเสพยิ่งโง่ จริงๆ <laughs> หมายถึงข่าวลบนะหมายถึงข่าวลบผมไม่ได้เหมือนบอกพูดถึงข่าวลงทุนข่าวอะไรเงี้ยข่าวลงทุนข่าว อะไรที่มันเป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็น เอ่อเป็น เป็นคำคำความข่าว บริษัทโน้นบริษัทนี้อะไรที่เราต้องรู้ในเรื่องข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 อง ของธุรกิจของเราเก็ตปะอย่างอย่างผมก็จะเข้าใจเรื่องของข่าวในเรื่องของ ดนตรีวงการดนตรีหรือวงการโน้นวงการนี้ที่เราเข้าใจแต่เราไม่มีอารมณ์ร่วมร่วมกับเขาแล้วส่วนใหญ่ข่าวเนี่ยคุณต้องวิเคราะห์ดีๆส่วนใหญ่มันจะผ่านกรองมาจากหัวคนเขียนข่าว แล้วมันจะใส่ความเห็นของเขาด้วย ไอ้นั่นแหละอันตราย มันจะใส่ใส่ความเห็นที่บิดเบือนเป็นอคติของเขา ไอ้นั่นอันตราย